ผู้ใดแทงเก่งกว่ากันกระจับอ่ะ ผู้ใดแทงเก่งกว่ากัน
หมวกเพชรไง
ฮะ
หมกจมูก ก็ตีกระจับหนัก ไม่ใช่ว่า
ฮะ
มันไอไอ ไอไอไอช่วยกุ้ยอะไรตะกนแทงกระจับตีกระจับ
เอ้า ผมเห็นพี่ประเดชศึกอะที่เพิ่นแทงอันนั้น
เพลสก็คือการได้คือกันนะแต่ว่ามันแทงที่ว่า
บ่
ถูกกับเจ้าของเนี่ยเรา หนักที่สุดคือต่อยแสนเชิงมาตีเขา
เออพี่เล็กว่าใครแทงกระจับเก่งที่สุด
แทงกันเหรอ
มวยเข่าแทงกระจับ
แทงก็จะสามารถประสานมิตรอยู่
ฮะ
แม่งแทงกระจับอย่างเดียวเลย
สามารถประสานมิตรประเด็นตึกตีหมดอะ
แม่งตัวแม่งใหญ่ด้วยเฮียพอพอ
เคยต่อยกับพี่เล็กนะ
พอเรายกเตะแม่งแทงหวัง
ต่อยกับพี่ต่อยกับพี่เล็กป่ะ
ต่อย
เออต่อยกี่เที่ยว
ต่อยจนเที่ยวเดียวก็เลิกแล้ว
หมวกเพชรหมวกเพชร
ต่อยตอนนั้นจะเลิกแล้ว
ที่ตีกระจับพวกตีกระจับบ่อยๆนะ
ฮะ
มีหมวกเพชรตีกระจับและแทงกระจับและไอ้แสนเชิงแทงจับพี่พี่เสียบก็แทงกระจับที่ที่ที่ดูดูมานะ
ผู้ใดแน่มีไผแน่เอาเอา
แล้วก็ไอ้พัดเนี่ยมันหนุ่มอีก ที่โดนมาเนี่ยเนี่ยที่ที่เราโดนมามีหนักสู้แสนเชิงแล้วก็ไอ้
ตั้ง
หนุ่มแล้วก็หมวกเพชรนอกนั้นที่ต่อยเด็กๆรุ่นหลังอย่างพวกเป็ดอะไรก็โดนปราบราย
เขาเลิกแท่งปีใดบันกระจับ
ปีไหนไม่รู้
กดเขาปีไหนจำได้ไหมพี่เล็กที่ว่าห้ามแทงกระจับอ่ะ
ยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสี่
ยี่สิบ
ประมาณห้าร้อยยี่สิบสี่ประมาณนี้
ฮะ
เกินดิ
สี่ เกินนะ
เกินเกิน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ประมาณนี้
ผมมันโดนอะไรแสนเชิงผมมากันนับดูที่สอสามหนึ่งอ่ะ
ตอนนี้ยังตีได้อยู่
สามหนึ่งยังตีได้อยู่
มันก็สามหนึ่งไอ้แสนเชิงตีพี่ไงก็กระจกกระโปรงไหม้หมด
เออ
สามหนึ่ง
อ่ะเยี่ยวเลือดเลยอ่ะ
เออยังเป็นเลือดเลยกระจับแตกบ่
เออ จับจับไม่แตกแต่ว่ามันแตกกันนี่เนี่ย
เออ
ไอ้ยางที่อะไรเลยน่ะ
สงสัยตั้งแต่มึงโดนตีนะแล้วก็ห้ามห้ามตีกลับกันอีกเลย
เออ
ไม่รู้
สงสัยช่วงนี้แหละช่วงตีนรัน
เออ เออช่วงปลายๆแล้วนะ
ก็
ปลายแล้ว
ที่ที่ชาติไอ้ชาติไอ้ชิงแชมป์โรมันใช่ไหมล่ะ
อ่า
เออ
สามหนึ่งอะถ้าจำไม่ผิด
นั่นแหละนั่นแหละ
ปีใดปีปีพิชาติชิงแชมป์
สามหนึ่ง
อ๋อต่อยรายการเดียวกัน
ก็ต่อยคู่เอกมวยไทยนี่เออ
อ่า
ไอ้โรมันกับชาติชาติโดนจมูกใช่ไหมเออสวัสดีครับผู้ต่อยท้องสวัสดีครับ
เออ
มันฉลาดเนี่ย
โอ้โหเลย
มันปิดเงี้ยไอ้ต่อยท้องปุ๊บมันก็โมงเข้าไปโดนมงไปโดนแล้วโดนเย็บโดนอะไรมั่งก็ไปเลย ชาติจมูกเก็บหักนะ
อ๋อจำได้ว่าโดนแทงประมาณตะเกีย กระจับพี่ลั่น
นับว่าได้หรอกตั้งแต่ยกสองหัวที่หัวต่ำเลยแหละ
อ่ะ ยกสอง
ตั้งแต่เริ่มแต่ยกสองโดน
นับไม่ถูก
อ่า
นับไม่ถูกอ่ะ
แล้ว
เออ
คือคือแบบเราเรามันมันกัดนี้ใช่ไหมล่ะทีนี้เราเตะไปมันก็จับขามันก็ไถนาได้
เออ เออ
เตะซ้ายก็จับไถนาเตะขวาก็จับไถนา
ไถไถแล้วก็แทงอย่างเดียว
เออทีนี้เราเปิดยับเปิดการนะพี่เล็กนึกออกไหมยับเปิดการมันก็ปุ๊บวะเนี่ย
เพิ่นตั้งมวยจั่งใดก่อเพิ่นกัด
ขึ้น เนี่ย ไฟอย่างเงี้ย
เออเออเพิ่นไขว้จั่งซี้เลยเพิ่น
ไฟอย่างงี้ปุ๊บ
อ่า
เราเตะมันมันก็ไปจับได้เตะลำตัว
เออ
มันก็จับมันก็ไถล้ม เออทีนี้เราเย็บเปิดการมันก็แทงสวนมาแล้วโอ้พี่เล็กเอ้ยไข่หำเนี่ยไหม้เขียวอื้อเลย
ลงมาอะไร
ลงไม้ที่ย่างไม่ได้เลยย่างที่ไม่ได้เลยมือสองมือนี่
ย่างได้ปะ ขี่ขี่ได้ปะ
มือสองมือนี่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 พี่เล็ก
อ่า อ่า
นี่ เดินเออ
เออ
นี่ถ้าใครไม่โดนไม่รู้เลยผมยังบอกเลยว่า หนักที่สุดคือแสนเชิงเนี่ย
แล้วพี่เล็กครั้งสุดท้ายต่อยที่โดนแทงกระจับกับใคร
สามารถประสานมิตรเนี่ย
อ่า
มีคนเดียวคนอื่นไม่ได้ตีหรอก
แทงได้ยกไหนจำได้ปะ
ตั้งแต่ยกแรกมาเลย
ยกแรกเลย
ยกท้ายเลย นี่แตกไปหมดเลยเนี่ย
ก็ พี่
แตก
เออ
เล็ก
เลยเลือดออกเลยอ่ะ
พี่เล็กนึกออกไหมผมก็ดูแสนเชิงแต่ยกเริ่มแตะต้นต้นยกสองแล้วปลายปลายยกหนึ่งยังไม่ทำอะไรมันเท่าไหร่ใช่ไหมเริ่มยกสองมาก็เอาแล้วเลยนี่ไว้เย็บเปิดกาดแล้วก็ชั่ว
เออ เออ เออ
หัวทิ่มเลยหงายหงาย
แล้วกรรมการเขาไม่เตือนเลยสมัยก่อน
ไม่เตือนไม่เตือน
ฮะ
กรรมการให้ตีเขาไม่ห้าม
เออเออไม่เอาอืม
ไม่ห้ามไม่ห้าม
นี่ไอ้เนี่ยไอ้หนุ่มหนุ่มกับนิรันดร์อ่ะ เขาตีต่อยกับมวยมวยต่างๆนี่ขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยง ยกสองเนี่ย มันตีมาเข่าวันนี้เลือดออกเลยไอ้ไอ้นั่น
แทงกระจับอะนะ
ไอ้นั่นใส่ดาวมา
เออ
ดาวทำ
ใส่ดาวมาปุ๊บกรรมการก็
ใส่ดาวยังไงนะ
ใส่ดาวในโทรศัพท์ในนี่ในกระจับไง
ดาวที่กระจับ เดี๋ยวหัวกระจับ
อ๋อกระสับแบบมีดาวอะนะ
มีดาวเนี่ย
เออเขามีดาวสี่
อ่า
เนี่ย
ห้าดวงเราลูก
ผมบอกจานจานจานเรียกกรรมการมาเลยจานจานครับจานครับจานก็เดินมา เนี่ยคู่สู้ใส่ดาวตีกระจับเราบอกกรรมการ
อืม
กรรมการแม่หันไปไปไปคำกระจับไปนั่นมีดาวปุ๊บแม่งจับไอ้ไอ้หนุ่มชนะเลย
เออ โอ้จับชนะเลย
จับชนะเลยอ่ะไปดู
ใครกับใครนะต่อยกันมันนะ
หนุ่ม
นงวะ
หนุ่มหนุ่มศักดิ์นิรันดร์กับ
หนุ่มใช่ไหมหนุ่มนงไม่ใช่
ไม่ใช่หนุ่มศักดิ์นิรันดร์ กับ มวยทางสัตหีบเนี่ยชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
ผมโดนตั้งแต่สมิงหนุ่มก่อนแล้วตั้งแต่สองสี่อ่ะ
อ่า
นับนับพศมาตั้งแต่นั้น
ครับ ครับ
ไปไป
ครับผมเนี่ยคุยกันเรื่องกระจับครับกับพี่ลานกับพี่เล็กเสกสรรกับพี่ลานสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์มวยแทงกระจับสมัยก่อนครับ
ที่เคยโดนแทง
นี่ครับที่โดนแทงกระจับครับก่อนที่เขาจะเปลี่ยนกฎกติกา ครับ สวัสดีครับ